สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาไปทัวร์บ้านกันนะครับ ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้มันอาจจะมีนกของนกที่หนึ่ง จะพาไปทัวร์ในบ้านกันนะครับ ขอตัดคลิปก่อนได้ไหม พอแล้ว
อันนี้พื้นที่หลังบ้านนะครับ กว้างมากๆ สร้างห้าหลังนะครับ
ลงลงลง
อ่ะ
ลอตเตอรี่แบบนี้
นะครับดูพื้นที่รอบบ้านแล้วนะครับ ในบ้านแล้วนะครับ พื้นที่กว้างมากเลยหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งร้อย เอ่อตารางวานะครับเนื้อที่หนึ่งงานนะสนใจก็แวะเข้ามาดูมาชมนะครับ แล้วก็มาจองจับจองได้นะครับ ตรงนี้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่มีต้องการ เนื้อที่เยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำ ไปอยู่แคบๆนะครับตรงนี้ นะบรรยากาศดีมากนะครับ ติดอ่างดอกกาย อ่าระยะประมาณ เดินไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ถึงอ่างดอกกายบรรยากาศธรรมชาตินะฮะ มีเพื่อนบ้านนะครับ สวยมากนะครับ รีบเข้ามาจองกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้